โอเค
เป็นไงบ้างหลายคนบอกว่าพอมันดูได้ดูเจ็ด อี พี แล้วหลายคนไม่เชื่อว่าเรานี่คือเรื่องแรกของเรา
ทำไมถึงไม่เชื่อครับ
หมายถึงว่าเออเพราะ
ไม่เชื่อว่าเออความสามารถในการแสดงของเรา
ชมเออการแสดงเราดี
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
เออ
ก็เรื่องเรื่องแรกครับใช่เรื่องแรกจริง
อืม
ๆ ครับ
อืม
แล้วก็ได้รับบทยากเลยครับ
อืม
อืม
challenge เลยครับ
อืม
ก็ขอบคุณที่ทุกคนให้การตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็เอ่อชื่นชมในการแสดงทั้งของผมทั้งของโฟร์ทแล้วก็ของทุกคนในในในซีรีส์เลยครับขอบคุณครับ
อืม จริงๆตอนเราเล่นเราอึดอัดไหมเพราะมันแทบไม่ได้พูดไม่
เออ
อึดอัดครับผมจริงๆผมอึดอัดแบบทั้งสองเรื่องเลย
ได้เลย อืม
เอ่อแฟนผมเป็นประธานแล้วก็ Moonlight Chicken
อืม
อืม
เพราะว่าเอ่อ Moonlight Chicken เนี่ยผมไม่ได้พูด
เออ
แล้วผมเนี่ยเป็นคนชอบพูด
อืม อ่า
อันนี้เชื่อ
แล้วก็
เชื่อ
<laughs> แล้วก็เอ่อแฟนผมนี่ผมว่าอึดอัดเพราะว่าผมไม่ได้เล่นดนตรี แต่ว่าผมต้องเห็นคนอื่นเล่นดนตรี
อ่าทั้งที่เราชอบดนตรี
เออ
ทั้งที่
แล้วพอมันอึดอัดมากเรายังไงบ้างมีการไปบอกผู้กำกับไหมว่าขอสักนิดนึงหรือว่ายังไงทั้งสองเรื่องอ่ะ
เออ
เนี่ยเอ่อพระจันทร์มันไก่ก็มีเอ่อเอ่อนิดหน่อยแล้วอ่าใช่
เออ
แล้วก็เอ่อแฟนผมก็มีมีเพลงสองเพลง
อ่า
อ่าที่ข้างกันกับเพลงรักที่เป็น
ซึ่งก็ไปขอเขาร้องเหมือนกัน
main main ใช่ไปขอขอขอร้องเถอะ
เออ
เออ
นิดหน่อย
เออ
อ่ะโฟร์เป็นไงบ้าง
อ่าโฟร์เป็นไงกับบทเราหลายคนไม่เชื่อว่านี่เป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่
อย่าโฟร์เป็นไงบ้าง
อ่าไม่ใช่เรื่องแรกครับ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรรับบทนำเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก
เออ
ก็รู้สึกขอบคุณเลยครับที่ชื่นชมการแสดงเพราะว่าพวกผมก็ตั้งใจมากกับซีรีส์เรื่องนี้
อืม
ไปเวิร์กช็อปกับพี่ออฟก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ ถือว่าได้ประสบการณ์จากเรื่องนี้เยอะมากครับ ก็ทำให้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีก step หนึ่ง
เออ
อีก step
อะไร
เติบโตก็อีก
หนึ่ง
เงี้ย
step หนึ่ง
อีก step
อาจจะไม่โตโตขนาดนี้
เออ
อาจจะโตขนาดนี้อะไร
เออ
อ่
อย่างเงี้ย
เออ
า
แต่กับคู่เรา feedback ก็แบบค่อนข้างดี
อ่า
มากๆเลยนะกับเรื่องนี้นะ
ใช่ครับเขาอ่าน่าจะติดตามมาจากซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นนักเรียนครับเขาก็
อ่า
เออ
อยากเห็นอีกบทบาทหนึ่ง
อืม
ในซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งครับ
อืม
อย่างใน character เรื่องนี้มันมีความเป็นตัวเองสูงเนาะสำหรับโฟร์ทเอง
อืม
ก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีส่วนของผมที่มัน relate กับตัวละครครับ
เออ
อย่าง
อืม
เอออย่างอย่าง
อย่างเช่นอย่างเช่นอะไร
อย่างเช่นอะไรบ้างที่แบบมัน
ที่เราบอกว่า
ที่รู้สึกว่าเล่นแล้วเป็นตัวเองอ่ะ
ได้ได้
ยกตัวอย่างเหรอ อย่างเช่นแบบซีน love scene เอ้ยไม่ใช่ love scene
คือมาแล้วก็คือ
พูดผิด <laughs> พูดผิด
เล่นเป็น
เขาเรียกว่าอะไร romantic scene หรือว่าเขาเรียก
อ่า
อ๋อเป็นซีนโรแมนติก
ว่าอะไร ซีนโรแมนติกเออไม่ใช่ love scene
เอ อ
เออ
ก็ดึงดึงความเป็นตัวเองมาใช้บ้างครับ
เออ
ยังไงยังไงตรงไหนตรงไหนมันดึงยังไงพี่อยากฟัง
ไม่อย่างนี้ เออ ไม่อย่างนี้ต้องต้องถามต้องถามเจมีไนน์ปะ
ถ้าเราปูมาอย่างนี้พี่ถามต่อแล้วนะ
อ๋อ ก็แบบเวลาผมอยู่กับเพื่อน เวลาอยู่กับ คนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแสดงความรักไปประมาณนั้นครับ
เออ
เดี๋ยวนะแปลว่าจริงๆโฟร์เป็นคนโรแมนติก
ไม่รู้ต้องถามเจมีไนน์
ไหม เจมีไนน์
อ้าว
โฟร์ทเป็นคนโรแมนติกไหมคะ
อ้าวทำไมต้องโยนอ่ะ
เออ
อ่ะ
แล้วผมจะไปรู้เขาไหมล่ะครับ
โอ้ว่ะ
โรแมนติกไหม
ก็เป็นคนเขาเรียกว่าใส่ใจดีกว่า take care ดีกว่าชอบ
อืม
อืม อ่
เออ
take care ชอบ
า
take care คนรอบข้างชอบ take care คนอื่น
เออ เออ
เออ
แล้วอย่างเจมีไนน์มีมีส่วนที่คล้ายตัวเองไหมอย่าง
เจมีเจมีไนน์โฟร์ทเออ
อะไรผมเล่น
ตัวฮาร์ท
hard เหรอครับ
อ่า
ไม่ไม่ไม่มี
ไม่มีเลยคือไปเปลี่ยนตัวเราเลย
แต่ว่าทุกอย่าง
เออแป๊บนึงนะผม
เออไม่
เออ
hard
แตกต่างมากจากเจมีไนน์
มีมีส่วน
แตกต่างไม่ไม่
ไม่น่า
อืม
ไม่ค่อยไม่ น้อยมากอะที่เหมือนผมอะครับ
อืม
ในตัวในตัวละครตัวนี้ไม่มีอ่าอ่า
ในตัวละครตัวฮะใช่แต่ว่า เออไม่ไม่ไม่ค่อยมีเลย
ไม่ค่อยมี
ใช่ใช่
แต่เราชอบตัวละครฮาร์ด
ชอบครับชอบชอบสิครับ
ชอบในส่วนไหนของเขา
เออผมไม่ไม่เรียกเรียกไม่ชอบเออเรียกเออ
แต่
ชอบในตัวละครในในแบบในแบบที่คือมันเป็นตัวละครที่ยากที่จะเล่น
อ่า
ผมชอบอะไรยากๆมันแบบ
อืม
challenge ตัวเองดี
อ่า
แล้วก็แบบเออมันจะมีปัญหาของฮาร์ดอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับเออผมชอบตรงนี้ว่าแบบเออฮาร์ดเขาก็คือมันทุกคนอ่ะผมว่าทุกคนมันต้องมีปัญหาอะไรกับครอบครัวนิดนิดนึงอยู่แล้วแบบส่วนหนึ่งของชีวิตอ่ะมันต้องมี
อืม
ซึ่งฮาร์ดก็เป็นตัวละครหนึ่งที่มีเหมือนกัน แล้วก็ถ่ายทอดอันนั้นออกไปให้ทุกคนดู
เมื่อกี้โฟร์ทเขาบอกเขาชอบแบบซีนโรแมนติก
อือฮึ
แล้วส่วนเรา
มีเหรอซีนโรแมนติก
โอ้โห
ก็
ก็ชงมา
ยอกยอก
ง่าย
ยอกยอก
อันนี้คือ
ยอก
อ๋อที่เราไม่ชอบ
เล่นเรื่องเดียวกันไหมเล่นเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
โอ้ย
คุณได้ดูซีรีส์ไหมเนี่ย
ดูดูดิดูสิ
จริงมั้ย
ดูดูดู
เราเป็นไงเราเรามีความชอบอะไรยังไงบ้าง
เออเออซีรีส์เรื่องนี้ภูวินเล่นครับผมไม่ได้เล่น
<laughs>
เออเออผมเล่นผมชอบชอบชอบครับ
อืม
จริงๆผมชอบชอบซีรีส์เรื่องนี้ในมวลที่มันเป็นความดราม่าที่มันต่างจากแฟนผมครับ
อืม อ่า
ใช่มันได้โชว์การแสดงของหลาย ๆ คนดีผมชอบ อย่าง อี พี ที่แล้วไก่ป่า
อืม
ใช่ที่งานศพโอ้โหซีนนั้นแบบอื้อขนลุก
ยังไงมันเป็นยังไง
ดูดูแล้วขนตอนที่ผมเล่นอยู่ คือผมต้องเล่นเป็นคนไม่ได้ยินใช่ไหมครับ แต่จริงๆผมก็ได้ยินแหละ <laughs> แล้วแบบโอ้โหตอนร้องเพลงนี่แบบอืมอึกอึกมากอะแต่ต้องทำเป็นเหมือนแบบไม่รู้สึกอะไรเพราะไม่ได้ยิน
อ่า
ไม่จริงจริงๆสิ่งนั้นเราคิดได้อยู่เพราะทุกคนคือร้องไห้หมดเลยนะ
ผมผมพยายามไม่ฟัง <laughs> เพราะว่าผมต้องไม่ได้ยินเนี่ย
อืม
ผมพยายามไม่ฟังแล้วก็แบบ เออ โอเค มวลมวลผมจะดูมวลรวมมากกว่าว่าเอ่อทุกคนแบบข้างหลังเนี้ย react ยังไง ข้างๆ react ยังไง
อืม
เราก็จะแบบตามน้ำตาม
อืม
เพราะว่าเราต้องทำเป็นว่าเราไม่ได้ยิน
เออ
ใช่ครับ
อย่างโฟร์ทที่ก็หนักมากเหมือนกันเนอะ
หนักอะไรครับหมายถึง
ดราม่าต้องปะทะทั้งลุงจิมและปะทะปะทะกับทางเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อะไรน้ำหนักเหรอ
เอ้ยโทษครับก็หนักครับถือว่าหนักเลยแต่ว่าก็หนักจนร้องไห้
อ่า
<laughs> อ่ามันกดดันมากกว่าครับที่ที่ร้องไห้อะไรเงี้ยเพราะว่ามีมีซีนที่ผมร้องไห้ซีนที่แบบไปเล่นกับเจมินายในในเอ้ยไม่รู้ออกไปหรือยัง
อืม อ่า
เออเอาพูดไปได้
ใช่ก็แบบต้องเล่นภาษามืออะไรเงี้ยแล้วแบบเล่นไปแล้วก็อารมณ์ก็ยังไม่ได้อ่าภาษามือก็ยังติดติดขัดขัดๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบเครียดพอเล่นเสร็จปุ๊บก็ไปไปแอบร้องไห้ที่เสา
เออ
แต่ต้องขอบคุณพี่มาร์ค
เออ
อ่าพี่มาร์คไปปลอบ
เออ
เออบอกว่าปัญหาแค่นี้เองอะไรเงี้ยก็ก็เรียนรู้กันไปจะได้โตขึ้น
เออเออ
พอเขาเสร็จแล้วได้เลยไหม
เข้าเข้าเซตอ๋อมันมันเขาเรียกว่าอะไรพี่คนอื่นก็เล่นก่อนแล้วพอไปเล่นอีกฉากก็ดีขึ้นครับ
อ่า
เออเออ
จริง
อย่างอย่างฉาก
ไม่ไม่
อย่างฉากโรแมนติกเป็นยังไงบ้างอย่างหน้าโซฟาอย่างเงี้ย
ยังไม่จบเลย
ยังยังไม่จบ
นิดนึง
เจมีไนน์มีเรื่องอยากระบายที่ว่าฉากเลิฟซีนเห็นระบายในทวิตเตอร์
อ๋อ
อ๋อ
เรื่องราว
ความในใจของเรา
ไม่ไม่ซีนนั้นฮาร์ดฮาร์ดจูบกับหลีหมิงไง
อืม
แล้วแบบตอนนั้นตินยังไม่ได้จูบเลย
อืม
ผมก็แบบเออสวมสวมสวมตัวละคร
เออ
เป็นทวิตเตอร์ตินไปเลย
อืม
แล้วตินก็โวยวายไป
เออ
แล้วฮาร์ดผมก็แบบสวมเป็นฮาร์ดต่อแล้วก็ตอบกลับเป็นอีโมจิแบบท่าทาง เพราะว่าฮาร์ดพูดไม่ได้
อืม
นี่เป็นไง
เออ
รอบเนี้ยมาพี่เมื่อกี้
พี่งง
เราโมโหแทนโมโหแทนถูกไหมเออ
โมโหแทนแบบเออตินยังแบบ
ก็คือคุยเองตอบเอง
ตินเสีย เออก็
ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วแบบฮาร์ดฮาร์ดเอ้ยไม่ใช่ตินตินก็แบบโกรธไงแบบแค้นมันแค้นฝังหุ่นเพราะว่า
แล้วเจมีไนน์รู้สึกไง
ทำมาตั้งนานนะฮะ
เจมีไนน์รู้สึกไง
ตอนนี้มีเจมีไนน์อยู่ไหม
เออ
ในนั้น
ฮาร์ดกับติน
ตอนที่แค้นนี่เจมีไนน์ไหม
เออเจมีไนน์อยู่ไหม
ไม่อยู่สิ ผมสวมตัวละคร ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าง Gemini underscore T I เนี่ยทวิตเตอร์เนี่ย
เออ
อันเนี้ยคือไม่ใช่แล้ว ตอนที่ผมเป็นตินผมก็เป็นติน underscore อะไรนะ ตินภพจิต
นั่นแหละโอเค
เออ นั่นน่ะใช่ใช่
ไม่แต่ว่าติงเขาก็ไปแก้แค้นอย่างสะสมนะ
ได้แก้แค้นแล้วใช่ใช่ใช่แต่ตอนนั้นยังไง
โอเค
ผมก็แบบแกะแบบผมก็โกรธแค้นไปในทวิตเตอร์ก่อน
เออ
โอ้เป็นไงบ้างกับ เอ็น ซี
เอ็น ซี คือครับ
เลิฟซีน
แล้วเลิฟซีนที่เราเล่นไป
บอกเออที่พี่บอกเออตรงหน้าตรงฉากตรงโซฟาเป็นไงบ้าง
ก็โรแมนติกดีครับตามตามสไตล์ผมชอบดี
เฮ้ยแต่มันคือมันมุมกล้อง
มันแช่นานนะพอมันเป็น อี พี มันแช่นาน
ถึงจะเป็นกล้องเนี่ยแต่เราพวกเราจูบจริงอ่าว่าล้อเล่นหรือเปล่าไม่รู้มีคนบอกว่า
take เยอะไหม take เยอะไหม take เยอะไหม
เยอะ
อะไรนี่ก็
เป็นไงบ้างเพราะมันเป็นซีนค่อนข้างยาว
อะไรครับ
มันเป็นซีนค่อนข้างยาวหรอเพราะมันต้องมีพี่มิกมาเห็นด้วยมัน
อ่าซีนค่อนข้างยาวพี่บิ๊กใช่
พี่เอิร์ธต้องมา
ก็ต้องก็ต้อง
ก็ปากเปื่อยกันไปเลยสิจ๊ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ปากเปื่อยเลย
ปากเปื่อยเลยเหรอ
ฮะ
ปากเปื่อย
จริงใช่
ถ่ายนานขนาดนั้นเหรอ
คราวนี้ก็อย่างนี้ทุบอ่าไปแล้วก็ให้พี่เอิร์ธอ่าคิวพี่เอิร์ธมาพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธมองอ่าพี่เอิร์ธมองยังยังไม่รู้สึก
เอา
ยังไม่รู้สึกยังไม่เห็นยังไม่เห็น
อ่า อ่าก็ยังอยู่อ่าพอพี่เอิร์ธรู้สึกแล้วค่อยเอาออก
กี่ take take เดียว
โอ้ยจำไม่ได้แล้วอะ
ก็ ก็เยอะอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก
เออ
แต่ตอนนั้นไม่เขิน
เขินคนนี้เขิน
อ้าว
คนนี้เขิน
เป็นเรื่องแรกที่เล่นใช่ไหมเออมัน
ใช่
น่าเป็นเรื่องซีนแรกๆของเราด้วยเรื่องนี้
ใช่เอ้ยใช่
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย
เออก่อนถ่ายมีการคุยกันไหมว่าเอออะไรอะไรยังไงก่อนไหม
ไม่ได้คุยตอนแรกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมี พี่ออฟเพิ่งมาบอกใช่ผมก็อ่ะโอเค
เออ
มาดิ
เอ้ยเราก็พร้อมมาเนาะ
เออพร้อม
หลังจากนี้หลังจากนี้
หลังจากนี้อ่ะหลังจากความสำเร็จของเรื่องนี้แล้ว
เตรียมตัวไปยังไงบ้างแล้ว
เตรียมตัวไปคอนเสิร์ตที่กำลังจะมาถึง
สั่งหรือยังเตาเตาที่เราเตรียมไว้
อ่าเตานี่ประมาณได้ได้ถ่านแล้ว
เออ
ได้ถ่านกับเตาแล้ว
เออ
เหลือวัตถุดิบอยู่ครับ
เตรียมตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เตรียมตัวไปอ่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับอ่าใกล้ใกล้ใกล้เข้ามาแล้วอีกไม่กี่อาทิตย์เองครับ
น่าจะมีนานเหมือนยังไม่ได้เริ่มเลยเริ่มยัง
เจมีไนน์ครับเราเตรียมตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับคอนเสิร์ตนี้
สิบแล้ว
อืมเจ็ดสิบแล้ว
อ่า
ในใน part ของผม
แต่แต่ใกล้แล้วนะ แต่มัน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 ใกล้แล้วนะ
มันใกล้วันแล้วนะคุณ คุณต้องที่จริงวันนี้ต้องแบบพรุ่งนี้ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่
แล้วซ้อมให้ได้หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
ได้มากี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูกงานเดียวกันไหม
พยายามจะทำไม่ได้
สู้ๆเพราะว่าผมอยากทำให้เต็มที่ เพราะว่าทุกคนก็เสียเงินมาดูพวกเราก็อยากทำให้แบบ ให้คุ้มค่าเงินที่เขาเสียมาให้คุ้มที่สุดครับ
ไหนโชว์ spoil ไปสักนิดดิ
อ่า
spoil ท่าเต้น
ดูดาวพี่
นิดนึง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 
สั้นได้ไหม
นิดนึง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 
เสียงวอร์มเสียงที่เรา warm ไว้เสียง
อ่ะ
นิดนึง
เป็นอ่ะอย่างนี้แล้วกัน
อ่าอ่า
อันนี้โชว์ไปแล้วในในไลฟ์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาท่าอื่นเอาท่า
อยากฟังอยากฟังแบบเป็นเสียงเพลงอะไรเงี้ย
โอ้ผมจะโดนดูดนะ
โชว์ท่านี้ไปก็โดนดูดแล้วค่ะรู้รู้เพลง
เออ
ไม่ spoil ดีกว่า แต่บอกว่ามันแน่นอน
มันมันจะมีท่าอะไรอีกท่าเพลงเนี่ย
มีทุกแนวเพลง มีทั้งเพลงแรปเพลงร็อก
อ่า
เพลงลูกทุ่งเพลงสตริงเพลง
อ่า อ่า อ่า
หมดทุกเพลงครับ
แฟนๆที่เขาจะไปดูคอนเสิร์ตเราต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้าง
เตรียมมัน
อืม
เตรียมความ
เตรียมมัน
ไปตัวเปล่าเลยใช่ไหม
ครับ
ไปตัวเปล่าเลย
เตรียมมันไป
เตรียมหัวใจมาด้วยมาฟัง
เฮ้ยจริงๆอยากให้มันมีธีมคอนเสิร์ตให้ทุกคนใส่
อ่าเราเรากำหนดธีมเลยอ่ะกำหนดธีม
เอออยากอยากเซตธีมแบบ
อ่ะเรากำหนดได้เลยอ่ะ
อะไรดีอ่ะ
บอกเลยเอาเลยเซตธีมตอนนี้เลย
ชุดนักเรียนไหม
เอออะไรชุดนักเรียนเลย
หรือ ชุดนักเรียนหรือชุดเดรสดีเป็นงาน prom ไหม
เออ
แต่ชุดเดรสน่าจะน่าจะหายากไป ชุดนักเรียนนี่น่าจะโอเคอยู่
เออ
เธอ
อะไรฮะ
ฉันฉันไม่มีไซส์จ้ะ
อ่ะแล้วพี่หนุ่มใส่คอนแวนต์เหรอ
ไม่มีไซส์จ้ะ
แต่ฉัน
คืออยากให้เป็นธีมชุดนักเรียนมาใส่ชุดนักเรียนกัน
เออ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 น่ารักเหมือนกันนะ
เออ
ใช่ใช่แต่ก็เตรียมเตรียมกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับตอนนี้
แล้วพี่โฟร์ทล่ะคะ
พี่โฟร์ท
อยากได้โฟร์ทอยากอยากให้เป็นธีมอะไรอันนั้น
ธีมอะไรเหรอ
นักเรียน
เราไปงาน prom เราก็ต้องใส่ ก็น่าจะชุดนักเรียนนะ
อ่าใจตรงกันเลยอ่ะ
ใจตรงกันเลยไม่ใช่ไกล
เหมือนเตรียมกันมา
ก๊อปปี้
เหมือนก๊อปปี้กันมา
ก็ใส่ชุดอะไรก็ได้ที่โฟร์ทอยากใส่
อ่า
ใส่ชุด
อ่ะสุด
คิดว่าตัวเองน่ารักที่สุด
อ่า
อ่าแล้วคิดว่าผมจะเออเนี่ยคนเนี้ยมันเด่นแล้วผมจะมองคนนั้นเลย
สุดท้ายแล้วฝากย้ำว่าดูวันไหนแล้วถ้าไม่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์ยังไง
โอเคครับ ย้ำนะครับอ่า
ย้ำ
วันที่เท่าไหร่ครับคอนเสิร์ตพวกเรา
อ่า
อ่าโอเคอ่ะ My School President Prom Night Live on Stage นะครับ วันที่ สิบแปด สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับ เอ่อ ที่ Union Mall ใช่ ก็ฝากทุกคนไปด้วยนะครับ
บัตร
ตอนนี้บัตรหมดแล้ว
อ่า
แต่ว่ายังมี live streaming อยู่นะครับ ฝากทุกคนซื้อกันได้ ถ้าใครซื้อไม่ทันหรือว่าใครอยู่ต่างประเทศ หรือใครที่มาไม่ได้ก็ดูกันได้ครับ พวกเราตั้งใจกันมากครับ แล้วก็มีผมผมมีโชว์อยากให้ทุกคนดูมาก
เออ
พอเลยโชว์โชว์สองวันอาจจะไม่ซ้ำกันก็ได้นะ
เออ
เพราะอะไรเขาจำไม่ได้
เออไม่ได้คนก่อนคนที่มีบัตรนิดนึงบอกมันมาเตรียมมันแน่นอนเออ
ฝากถึงคนที่มีบัตรอ่าคนที่ไม่มีบัตรเนี่ยมันเหมือนกันแน่นอนใน live streaming
อ่า
แต่คนที่มีบัตรแล้วเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจของพวกคุณให้ดีๆนะครับ
อ่า เพราะ
คุณต้องเตรียมเขาเรียกว่าฟิตร่างกายเพื่อมา dance เพื่อมาเศร้าเพื่อมา
Dance
ครบรสทุกอารมณ์กับพวกเรานะครับ
เฮ้ยรถได้เหรอ
ใช่ทุกอารมณ์
มีมีอะไรบ้างโกรธไหมมีโกรธไหม
โกรธมีมีโกรธ
ตอนเนี้ย
มีโกรธด้วยเหรอ
โกรธแล้วตอนนี้คนบนเวทีโกรธ
แต่ตอนนี้แม่เธอโกรธแล้ว
แม่เธอโกรธแล้ว
อ่าโอเค
อ่ะจบ
มีอารมณ์
อ่าโอเค
อ่าอ่าอ่า
ขอบคุณครับ
แม่